อ้าวไคบี้ได้บอลมาสวยแล้วจ่ายลูกนี้โอ้โหหลุดเลยครับกิเยเม่บรรจงยิงแล้วเรียบร้อยครับ1-0ครับ Suphanburi FC ขึ้นนำ1-0จากกิเยเม่เดลาตอเล่ครับ
แบบนี้ไม่พลาดเลยครับแล้วจ่ายดีมากนะครับธนศักดิ์นี่ เสียเหลี่ยมครับ เดี๋ยวดูครับโอ้โหขึ้นนำแล้วครับเจ้าบ้าน สุพรรณบุรี เขาทำดีมากครับ ดูครับจ่ายนี่มันหลุดไปถึงตัวไกลก็คือเดลาตอเล่เลยนะครับ ธนศักดิ์ดักอ่านแต่ว่าผิดเหลี่ยมเมื่อเนี่ยครับ แล้วเลือกยิงเอาซะเลยครับมุมไหนก็ได้ครับเดลาตอเล่เลือก มุมซ้ายมือของตัวเองครับ
คือเหมือนธนศักดิ์ไปห่วงชนานันท์เพราะมีชนานันท์ยืนอยู่อีกคนหนึ่งก็เลยไม่ได้ดู ทางเดลาตอเล่ครับใช่ครับ
ตัวไกลใช่ครับ